สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาตัดผม ทรง skinhead นะครับ skinhead เบอร์ห้านะครับ ทรงสำหรับหน้าร้อนนะครับ ทรงนี้เหมาะมากครับ ลูกค้าต้องการ skinhead นะครับ แต่ไม่สั้นมาก ผมเลยเอาเป็นเบอร์ห้านะครับ ด้านบน ไถด้านบนครึ่งหัวนะครับ ครึ่งของด้านบนครับ ไถออกให้หมดเลยครับ ไถเบอร์ห้านะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไถไปเลยครับ ไถให้เกลี้ยงนะครับ ไถให้เกลี้ยง ไถให้ สะอาดครับ เบอร์ห้าไถเลยครับ ด้านบนครับ ครึ่งหัวด้านบนนะครับ ทรงนี้เหมาะกับหน้าร้อนนะครับ แต่ถ้าเอาเบอร์สี่ก็ได้นะครับ เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์สอง เบอร์หนึ่งได้หมดนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าไม่ต้องการสั้นมากครับ ผมเลยเอาด้านบนเบอร์ห้านะครับ ไถแล้วครับ ไถเป็นหน้านะครับ ไถกลับไปกลับมาครับ ให้ ไม่ให้เป็นเส้นนะครับ ให้มันเรียบนะครับ ทรงหน้าร้อนก็ส่วนมากจะเป็น skinhead นะครับ จะเป็น fade ก็ได้นะครับ ไล่ fade ขาวๆก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมจะไม่ไล่ขาวนะครับ หลังจากไถด้านบนเบอร์ห้าเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้เบอร์สองนะครับ ขึ้นทรงนะครับ ผมจะใช้เบอร์สองครับ ไถตรงๆขึ้นเลยครับ ตรงๆรอบเลยนะครับ ขึ้นสูงๆเลยครับ ครับ ไถตรงๆขึ้นรอบเลย ไถตรงๆนะครับ รอบเลย ถ่ายย้ำๆแนบๆนะครับ จะได้นวลๆนะครับ ช่วงล่างสุดเราไม่ต้องไถก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเขตของเบอร์หนึ่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไถหลายรอบนะครับ นี่คือผมขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับ ถ้าขึ้นทรงก่อนมันจะไล่ง่ายนะครับ หรือจะไล่จากเบอร์หนึ่งขึ้นมาเลยก็ได้ครับ แต่ผมจะเอาเทคนิคนี้ครับ มันจะง่ายครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่ขึ้นทรงเบอร์สองเสร็จแล้วผมจะใช้เบอร์สามนะครับ เก็บขอบของเบอร์สองนะครับ เชื่อมไปหาเบอร์ห้านะครับ เพราะว่าขึ้นทรงเบอร์สองมันจะเหลือขอบอยู่นะครับ ผมจะใช้เบอร์สามเก็บขอบของเบอร์สองเชื่อมไปหาเบอร์ห้านะครับ เห็นไหมครับ เริ่มกลมกลืนแล้วครับ เห็นไหมครับ ช่วงขอบเมื่อกี้ก็หายไปแล้วครับ แต่หัวนี้หัวลูกค้าจะเป็นหลุมแล้วครับ จะเป็นหลุม เป็นหลุมเยอะมากครับ เห็นไหมครับ ช่วง บางช่วงจะดำๆจะเป็นหลุมนะครับ ครับ ใช้เบอร์สามเก็บขอบของเบอร์สองมาให้รอบเลยครับ ครับ ปัดเศษผมออกก่อนครับทำความสะอาดก่อนครับ หลังจากเก็บขอบเสร็จต่อไปเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะขึ้นเบอร์หนึ่งนะครับ ระหว่างมุมนี้นะครับ ครับ มุมนี้ครับ มุมขอบผมตรงนี้นะครับ ผมจะไถรอบเลยครับ นี่ครับ มุมนี้ครับ ไถย้ำๆแนบๆนะครับ รอบศีรษะเลยครับ นะครับ ไถแบบนี้ครับ ไปรอบเลยครับ ไถรอบเลย ถ้าลูกค้าต้องการขาวเราก็ไถเป็นเบอร์ศูนย์เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องการขาวครับ ผมก็เลยไถเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ รอบเลยครับ เทคนิคการตัดของคนจะ ของช่างบางคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ของช่างแต่ละคนนะครับ จะตัดไม่เหมือนกัน นี้คือผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ดูแล้วเผื่อมีประโยชน์ก็ ดีไปครับ ไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไรครับ ลองเอาไป พลิกแพลงใช้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ ครับ ถ้าไม่เนียนก็ไถสวนไปสวนมานะครับ ไล่มาครับจนถึงฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ช่วงของเบอร์หนึ่งก็ไล่เคลียร์ให้สะอาดเลยนะครับ ให้นวลเลยครับ ย้ำๆแนบๆครับ นะครับ หลังจากเคลียร์เบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเป็นของเขตของเบอร์หนึ่งนะครับ หลังจากเราไถเสร็จแล้ว ให้ใช้เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมครับ ปรับฟันมากิ๊กหนึ่งนะครับ เชื่อมขอบของมันเองนะครับ ปรับฟันมากิ๊กหนึ่งเชื่อมขอบของมันเองครับ เชื่อมขึ้นประมาณหนึ่งเซนนะครับ หลังจากที่เราไถเบอร์หนึ่งมามันจะเป็นขอบอยู่นะครับ ให้เรา ปรับฟันลงมากิ๊กหนึ่งแล้วก็ ไถเชื่อมขอบของมันเองประมาณหนึ่งเซนรอบศีรษะเลยครับ ครับเถไถครับลักษณะนี้ครับเผยเผยแบบนี้ครับ มันก็จะค่อยๆนวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปรับอีกกิ๊กนึงครับ เชื่อมอีกครับ เพราะว่าเราถ่ายกิ๊กหนึ่งมารอบแรกมันยังไม่ได้ครับแล้วก็ปรับอีกกิ๊กหนึ่งขยับขึ้นไปทีละเซนนะครับ ขยับขึ้นไปทีละเซนละเซน แบตเตอรี่ตัวนี้จะปรับได้สามระดับนะครับ ตอนนี้อยู่ระดับที่สองนะครับเพราะว่าเป็นกิ๊กที่สองแล้วครับ เห็นไหมครับขอบใกล้จะหายแล้วครับ อีกรอบหนึ่งหายแน่นอนครับอีกกิ๊กหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับใกล้จะหายแล้ว ปรับอีกกิ๊กนึงครับปรับลงสุดเลยครับทีนี้ครับกิ๊กนี่ครับ แล้วก็เผยเชื่อมต่อครับ หนึ่งเซนเหมือนเดิมครับรอบศีรษะเหมือนเดิม เห็นไหมครับเริ่มเริ่มกลมกลืนแล้วครับ เผยเราต้องมองดูนะด้วยนะครับว่าตรงไหนนวลไม่นวลครับถ้าตรงไหนไม่นวลเราก็ย้ำให้นวลนะครับ อันนี้คือหัวลูกค้าเป็นหลุมนะครับมันเลยดำๆมีจุดดำจุด นวลนะครับ วิธีแก้ก็ใช้ฟันปลานะครับสับ ใช้ฟันปลากับหวีนะครับสับตรงที่ดำๆนะครับ ใช้กรรไกรฟันปลานะครับสับ เห็นไหมครับจุดดำๆครับจุดดำๆแล้วก็มุมนี้อีกครับ ใช้ใช้กรรไกรฟันปลานะครับกับหวี หวีรองแล้วก็ใช้กรรไกรฟันปลาสับก็จะกลมกลืนเลยครับ แต่ต่อไปผมจะไล่ขอบให้ ให้ขาวนะครับ ปรับฟันขึ้นมาก่อนนะครับ ปรับฟันขึ้นมาเป็นเบอร์ศูนย์แล้วก็ไถขึ้นมา ประมาณขอบผมนะครับ ดูครับเทคนิคการไล่ตรงนี้ง่ายมากครับแล้วก็ปรับอีกกิ๊กนึงเผื่ออีกหนึ่งเซนนะครับ กิ๊กที่สองครับ เผื่ออีกหนึ่งเซนครับ ทีละเซนละเซนครับกิ๊กที่สามครับนี่ครับผมชอบตัวนี้ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ดีมากครับ เห็นไหมครับ ขาวนวลกลืนเลยครับง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ แบบไม่ต้องใช้หวีเลยครับ เพราะว่าเรามีตัวปรับสามระดับมันจะไล่นวลของมันเองครับ เอามาดูด้านหลังครับทีนี้ครับ ปรับขึ้นมาเป็นเบอร์ศูนย์ก่อนนะครับ ผมจะไถเป็นแนวก่อนครับ ไถเป็นแนวเส้นตรงก่อนนะครับ เห็นไหมครับเป็นแนวเส้นตรงแล้วนะครับ ก็ปรับลงกิ๊กนึงครับ ไถขึ้นไปอีกหนึ่งเซนครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลบขอบของมันไปเรื่อยนะครับ ปรับอีกกิ๊กนึงครับ ปรับอีกกิ๊กนึงครับ ปรับกิ๊กนึงก็ขยับขึ้นไปทีละเซนละเซนละเซนนะครับ แล้วก็เผยมือให้ได้นะครับ ส่วนมากช่างใหม่จะสับสนมากนะครับ กับการปรับฟันนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว มันจะนวลอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนเราไถครับ เห็นไหมครับ เริ่มนวลแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้หวีเลยครับ เบอร์ศูนย์ แล้วก็ปรับอีกกิ๊กนึงก็ทีละเซน กิ๊กที่สองก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะนวลนะครับ เห็นไหมครับ ท้ายทอยนวลแล้วครับ ขานวลกลืนแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมาปรับเชื่อมอีกนิดนึง แต่งอีกนิดนึง เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ปรับขึ้นมาเป็นเบอร์ศูนย์ก่อน ไถขึ้นมาตรงขอบผมนะครับ เพื่อให้มันขาวแล้วก็ปรับฟันกิ๊กหนึ่ง ไถหนึ่งเซน กิ๊กที่สองขึ้นไปอีกหนึ่งเซน กิ๊กที่สามขึ้นไปอีก เห็นไหมครับ มันจะขาวกลมกลืนเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ เห็นไหมครับ ขาวนวลกลมกลืนง่ายมากเลย ต่อไปก็กันขอบสวยๆนะครับ แต่ผมจะไม่ได้กันให้ดูนะครับ เพราะว่าเวลานานแล้วครับ ตรงที่ขอบดำๆก็หลุมดำๆก็ใช้กรรไกรฟันปลากับหวีนะครับ สับออกนะครับ ครับประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ